ตอนที่ 16 ให้เสียงภาคไทยโดย มนุษย์ ติ้ง ตัวละครของท่านกลายเป็นเลเวล1บทลงโทษหลังจากเลเวลติดลบถูกยกเลิกค่าสถานะทั้งหมดของท่านจะกลับคืนเป็นปกติอีกครั้ง ค่าสถานะพื้นฐานของคลาสผู้สืบทอดแพกมาถูกเปิดใช้ ข้อความเหล่านี้ได้ทำให้หัวใจของเรานั้นพองโต ตึกตัก ตึกตัก เสียงหัวใจที่เต้นระรัวดังขึ้นอย่างก้องกังวานหัวใจของเรากำลังสั่นระริกไม่เป็นจังหวะ เราตื่นเต้นดีใจจนต้องรีบเปิดหน้าต่างสถานะขึ้นมาดู ติ้ง ชื่อตัวละครกริด เลเวล1ค่าประสบการณ์ 45/100 คลาสผู้สืบทอดแห่งแพกมา เมื่อสร้างไอเทมมีโอกาสได้รับค่าสถานะพิเศษเพิ่มขึ้น เมื่อเสริมพลังไอเทมมีโอกาสสำเร็จเพิ่มมากขึ้น สามารถสวมใส่ไอเทมทุกๆชิ้นภายในเกมได้โดยไม่สนใจเงื่อนไขแต่จะมีผลข้างเคียงขึ้นอยู่กับระดับของไอเทมที่สวมใส่นั้นๆสมญานามผู้ที่จะกลายเป็นตำนาน สถานะผิดปกติจะไม่ส่งผลกับท่านเท่าที่ควรเมื่อพลังชีวิตหมดท่านจะยังไม่ตายในทันที เป็นที่ยอมรับของผู้คนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น พลังชีวิต 280/280 มานา 75/75 พละกำลัง 20+5 ความอดทน 18 ความว่องไว 12 สติปัญญา 25 ความชำนาญ 50 ความพลากเพียร 16 ความเยือกเย็น 10 ความทรหด 11 ความหยิ่งทรนง 10 วิสัยทัศน์ 10 แต้มสถานะคงเหลือ 40 แต้ม น้ำหนักสัมภาระ 3,035/820 น้ำหนักสัมภาระเกินกว่า 200% ส่งผลทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลง 100% ร่างกายของท่านหนักอึ้งจนไม่สามารถออกแรงเดินได้อย่างเต็มที่ โอกาสที่จะตกอยู่ในสถานะอ่อนแอจะเพิ่มขึ้นสูงเป็นอย่างมาก นี่ เราฝันไปหรือเปล่าเนี่ย ตัวเราเริ่มไม่แน่ใจว่ามันเป็นความฝันหรือว่าความเป็นจริง ถ้าหากว่าที่นี่คือโลกภายนอกเราคงทดสอบโดยการใช้นิ้วหยิกแก้มไปแล้ว เราสงบสติลงได้อย่างรวดเร็วพร้อมกับรีบ log out ออกจากเกม log out ร่างกายของเราลุกขึ้นออกมาจากแคปซูลในโลกแห่งความเป็นจริงอย่างไม่รีบร้อน เมื่อตั้งสติได้เราจึงกวาดสายตามองออกไปรอบห้องนอนด้วยความใจเย็น หรือว่า เราจะหลับจนฝันไปโดยไม่รู้ตัวนะ เป็นไปได้มากเลยทีเดียวเป็นเพราะเราไม่ได้ตั้งให้แคปซูลสลับโหมดการนอนเอาไว้ เรารีบเดินตรงไปยังห้องน้ำพร้อมกับจัดการตัวเองจนเสร็จสรรพ น้ำก๊อกเย็นฉ่ำถูกเปิดราดใส่หัวจนสาแก่ใจหลังจากนั้นเราก็พาตัวเองกลับมาที่แคปซูลอีกครั้ง มันเป็นนิสัยชอบเปิดน้ำใส่หัวแล้วไม่สระผมนะทุกคน อ่ะไปต่อกันนะ log in ตัดเข้ามาในเกมนะครับ ภาพตรงหน้าเหมือนกับที่ฝันเอาไว้เมื่อครู่ไม่มีผิด เรากำลังยืนอยู่ที่ใจกลางโรงตีเหล็กของสมิธ ฮะ ไม่ใช่ความฝันหรอกเหรอ ไม่ได้ คนอย่างเราห้ามคาดหวังมากเกินไปเด็ดขาดเลย คนที่โดนเทพธิดาแห่งโชคสาปแช่งอย่างเรา หากว่าตั้งความหวังอะไรไปแล้วล่ะก็ ผลลัพธ์ที่ออกมาคงจะได้มีหวังตรงกันข้ามอย่างสุดขั้วแน่ เราตัดสินใจเปิดหน้าต่างสถานะขึ้นมาอีกครั้ง โดยพยายามไม่หวังอะไรอีก แต่ว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันทำให้ร่างของเรารู้สึกเย็นเฉียบไปในพริบตา ของจริง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากในฝันเลยสักนิด ค่าสถานะและข้อความยังคงเหมือนเดิมทุกประการ หัวใจของเราเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะอีกครั้ง นี่มัน ถ้าเป็นผู้เล่นทั่วไปที่สร้างตัวละครขึ้นมาใหม่ ค่าสถานะพื้นฐานจะถูกกำหนดเอาไว้ตายตัวอย่างนี้ พละกำลัง 6 ความอดทน 7 ความว่องไว 4 สติปัญญา 5 โดยรวมแล้วจะมีค่าสถานะทั้งหมดเพียงแค่ 22 แต้มเท่านั้น แต่ว่าคลาสผู้สืบทอดแห่งแพ็กมาของเรานั้น กลับมีค่าสถานะรวมที่สูงมากถึง 165 แต้ม โดยนั่นยังไม่นับรวมไปถึงค่าความภาคเพียรที่ตัวเราหามาเพิ่มเองได้อีก 16 แต้ม และ 1 แต้มที่เป็นโบนัสแถมให้กับค่าความทรหด หากว่านำไปรวมด้วยค่าสถานะโดยรวมของเราจะสูงถึง 182 แต้มเลยทีเดียว ถ้าหากว่าคำนวณออกมาอย่างคร่าวๆ สถานะรวมของตัวเราจะเทียบเท่ากับผู้เล่นที่มีทั่วไปเลเวล 15 การที่มีค่าสถานะรวมถึง 182 แต้มในเลเวล 1 ส่งผลทำให้เราอยู่เหนือกว่าผู้เล่นใหม่อีกหลายเท่าตัว นี่ถือเป็นความสุดยอดของคลาสเกรด Legendary อีกประการหนึ่ง แถมยัง นอกเหนือจากค่าสถานะที่เรามีติดตัวนั้นแล้ว ตัวเราค่อยๆพิจารณาดูค่าสถานะที่ยังคงเหลืออยู่จำนวน 40 แต้มอย่างใจเย็น ทำไมเราถึงมีค่าสถานะคงเหลือได้ล่ะ ค่าสถานะคงเหลือจะเพิ่มขึ้นทุกๆ 10 แต้มต่อการเพิ่มเลเวล 1 ครั้ง ดังนั้นตัวเราที่มีเลเวล 1 ก็ควรที่จะมีค่าสถานะเหลือ 0 สิ แล้วทำไมมันถึงได้มี 40 แต้มได้นะ เราพยายามคิดหาเหตุผลอยู่หลายอย่าง แต่ว่าสิ่งที่ชัดเจนมากที่สุดในหัวคงจะหนีไม่พ้น เอ๊ะ หรือว่าเลเวลที่เพิ่มขึ้นในตอนที่ติดลบนั่นจะเพิ่มค่าสถานะแต้มคงเหลือมาด้วยอย่างนั้นเหรอ ก่อนหน้านี้เลเวลของเราคือ -3 หมายความว่าเลเวลของเราจะต้องเพิ่มขึ้นมาทั้งหมด 4 ครั้ง ถึงจะมีเลเวล 1 อย่างในปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าคิดแบบนั้นมันก็ลงตัว เลเวลเพิ่ม 4 ครั้ง 40 แต้มค่าสถานะคงเหลือ เราขยี้ตาเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ตาฝาดไป แต่ไม่ว่าจะขยี้ไปสักกี่ครั้ง ค่าสถานะคงเหลือ 40 แต้มนี้ก็ยังไม่ได้หายไป เรารู้สึกดีใจจนเนื้อเต้นขึ้นมาในทันที เฮ้ย ความยากลำบากในตอนที่เลเวลติดลบ ดูเหมือนจะไม่สูญเปล่าซะทีเดียวนะ ทุกความดิ้นรนของตัวเราส่งผลมาจนถึงทุกวันนี้ บางทีเราอาจจะไม่ได้ดวงกุดอย่างที่คิดเอาไว้ก็เป็นได้ จะมีคำศัพท์ใดบ้างในโลกที่สามารถอธิบายความดีใจของเราออกมาเป็นคำพูดได้นะ เราทำได้เพียงแค่หัวเราะออกมาอย่างสะใจเท่านั้น เสียงหัวเราะอันกึกก้องได้สะท้อนไปถึงความยินดีปรีดาภายในตัวเรา ผู้คนที่อยู่ภายในโรงตีเหล็กต่างก็ทยอยเดินออกไปหลังจากที่เราเริ่มหัวเราะอย่างบ้าคลั่งจนปวดท้อง แต่ว่าถึงอย่างนั้นเราก็ไม่สามารถหยุดหัวเราะได้เลยจริงๆ จนกระทั่ง <laughs> โอ๊ย สมิธที่กำลังยืนมองเราหัวเราะอย่างสุดเสียง เขายกนิ้วโป้งขึ้นพร้อมกับพูดว่า ยอดเยี่ยมมาก นี่คือเสียงหัวเราะอันแสนอิ่มเอมใจของผู้ยิ่งใหญ่ ทั้งที่ท่านเป็นถึงตัวตนที่ยิ่งใหญ่ถึงขนาดนี้ แต่ไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดเมื่อวานกระผมถึงกล้าเสียมารยาทต่อท่านได้นะ ได้โปรดอภัยกับความโง่เขลาของกระผมด้วย ขนาดเราหัวเราะเรากับคนบ้าถึงขนาดนี้ สมิธกลับยังคงมองเราเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้อีกอย่างนั้นน่ะเหรอ ดูเหมือนกับค่าความสัมพันธ์ของเรากับสมิธจะเพิ่มจนถึงจุดสูงสุดอย่างนั้นแล้วสินะ ไม่สิ ไม่ใช่แค่นั้นแน่ ค่าความสัมพันธ์ของเรากับสมิธเพิ่มขึ้นจากภารกิจ2ครั้งก็จริงอยู่ รวมไปถึงค่าชื่อเสียงในหมู่บ้านไบรันที่เพิ่มขึ้นมา200หน่วยก็อาจจะมีผลด้วย แต่ว่านั่นก็ยังคงอธิบายท่าทีที่แสนประจบประแจงจนเกินควรของสมิธในตอนนี้ไม่ได้อยู่ดี ถึงสมญานามของเราจะทำให้เป็นที่รู้จักได้ง่ายขึ้นก็เถอะนะ แต่ว่ามีบางอย่างไม่ปกติแฮะ เราหันไปจ้องหน้าสมิธอย่างรู้สึกสงสัย แต่ทว่าทันทีที่สมิธสบตากับเรา เขาก็รีบเบือนสายตาหนีไปทางอื่นทันที เรากับสมิธเป็นเพียงแค่ลูกศิษย์คนหนึ่งที่รู้สึกหวาดกลัวเมื่อต้องสบตากับอาจารย์ของตน หรือว่านี่จะเป็นค่าความสามารถของค่าสถานะความหยิ่งทรนงกันนะ ถึงแม้ตอนนี้จะมีเพียงแค่10แต้ม แต่มันกลับส่งผลชัดเจนขนาดนี้แล้วเหรอ เป็นไปได้ เป็นเพราะระดับช่างตีเหล็กของสมิธก็ไม่ได้สูงส่งอะไร มันอาจจะยังไม่มีผลกับ NPC ระดับสูงก็จริง แต่ถ้าเป็น NPC ทั่วไป ค่าความหยิ่งทรนงจะต้องส่งผลอย่างมากแน่ ถึงแต้มในตอนนี้จะยังไม่เยอะก็เถอะ ตัวเราไม่คิดเลยว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนจากหน้ามือไปเป็นหลังมือถึงขนาดนี้ ความตื่นเต้นดีใจของเรายิ่งเพิ่มมากขึ้นไปจากเดิมอีกหลายเท่า เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ต้องใจเย็นเอาไว้ ตั้งสติ อย่ารีบร้อน ค่อยๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆคิดว่าจะนำค่าสถานะทั้ง40แต้มนี้ไปใช้กับอะไร ตัวเราเริ่มกังวลเล็กน้อย เป็นเพราะหลายวันที่ผ่านมานี้ เราหุนหันพลันแล่นทำสิ่งที่โง่เขลาลงไปมากมายนับไม่ถ้วน ในเมื่อตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้น เราก็ไม่ควรจะรีบร้อนจนทำให้มันพังทลายลงไปอีก ราวกับว่าอนาคตอันสดใสที่รออยู่อาจจะพังทลายลงได้ทุกเมื่อ ถ้าหากว่าเราตัดสินใจทำอะไรผิดพลาดไปเพียงแค่ครั้งเดียว ค่าสถานะของเราตอนนี้ก็มีมากพอแล้ว ดังนั้นจึงไม่ควรรีบร้อนใช้มัน โดยไม่คำนึงถึงผลที่จะตามมา ตัวเราไต่ตองถึงสิ่งที่สำคัญกับตัวเราในตอนนี้ให้ได้มากที่สุด เงิน ฮะ ใช่แล้ว เราต้องการเงินที่มากพอที่จะโดยสารรถม้าออกไปจากหมู่บ้านไบรันแห่งนี้ นี่ ไม่ใช่ว่าฉันเคยถามไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหรอ ว่าไอเทมชิ้นไหนที่สามารถผลิตและขายทำกำไรได้สูงที่สุดนะ ตัวเราตะโกนออกไปเสียงดังจนทำให้สมิธมีอาการสะดุ้งเล็กน้อย สมิธค่อยๆชี้นิ้วไปยังแผงลูกศรที่ถูกวางเรียงรายกันอยู่ สิ่งนี้ขอรับ ลูกธนูอย่างนั้นเหรอ แตกต่างจากไอเทมชนิดอื่น ลูกธนูจัดเป็นไอเทมที่ใช้แล้วหมดไป ดังนั้นราคาของมันจึงถูกแสนถูก โดยที่ไม่ว่าจะทำกำไรได้มากแค่ไหน แต่ว่าด้วยราคาขายที่ต่ำมากๆ ย่อมหมายถึงการที่จะต้องผลิตขึ้นมาเป็นจำนวนมหาศาลเพื่อทำเงิน สีหน้าของเราแย่ลงไปเล็กน้อย ทันทีที่สมิธเห็นว่าท่าทีของเราเปลี่ยนไป ตัวเขาก็อธิบายต่อทันที นี่นะไม่ใช่ลูกธนูธรรมดาทั่วไป หัวลูกศรของมันทำมาจากการหลอมรวมระหว่างแร่ยับฟ้ากับเหล็กกล้า จึงทำให้มันมีคุณสมบัติในการเจาะทะลวงผ่านพลังป้องกันของศัตรู ทะลวงการป้องกันงั้นเหรอ สำหรับนักธนูที่เข้าร่วมปาร์ตี้ล่าบอส ผู้พิทักษ์แห่งพงไพรแล้ว หัวลูกศรชนิดนี้นับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยทีเดียว ไม่สิ ต่อให้ไม่ต้องไปล่าผู้พิทักษ์แห่งพงไพรแต่เหล่า monster golem ที่อยู่รอบๆหมู่บ้านนี้ล้วนแล้วแต่มีพลังป้องกันสูงกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะยังไงพวกเขาก็จำเป็นจะต้องใช้ลูกธนูชนิดนี้ในการล่า แร่ยอฟฟ้าเหรอ เมื่อสมิธเห็นว่าเราเริ่มสนใจ เขาจึงเดินเข้าไปในห้องเก็บของพร้อมกับหยิบแร่สีม่วงออกมาก้อนหนึ่ง แร่ยับฟ้าคือสินแร่ที่มีส่วนประกอบของออกซิเจนต่ำ ทำให้นำไปถลุงได้ง่าย เป็นที่รู้กันว่ายอดเยี่ยมกว่าเหล็กทั่วไปหลายเท่า จุดอ่อนเพียงข้อเดียวก็คือความคงทนที่ต่ำ ทำให้ไม่เป็นที่นิยมในการนำไปสร้างเป็นอาวุธหรือว่าชุดเกราะ แต่ถ้าว่าหากว่านำไปหลอมรวมกับเหล็กกล้าแล้วล่ะก็ ความคงทนและพลังในการเจาะทะลุทะลวงของมันจะสูงขึ้นอีกหลายเท่า มีกองทหารม้าจำนวนไม่น้อย ที่ใช้ปลายหอกซึ่งหลอมรวมมาจากแร่ยับฟ้ากับเหล็กกล้านะ ถ้าอย่างนั้นต้นทุนก็สูงนะสิ แร่ยับฟ้านั้นมีมูลค่า2เหรียญทองต่อ1กิโล ถึงจะเป็นเหล็กชั้นเลิศก็ตาม แต่เมื่ออยู่ต่อหน้ายับฟ้านั้นมันก็เป็นได้เพียงแค่หินราคาถูกเท่านั้น ถ้าต้นทุนสูงขนาดนี้แล้วทำไมถึงสามารถผลิตหัวลูกศรออกมาได้หลายชิ้นล่ะ ไม่เลยครับ ต้นทุนของมันน่ะไม่สูงมาก หัวลูกศร1อันใช้แร่ยับฟ้าเพียงแค่เสี้ยวเดียว ต้นทุนในการผลิตลูกธนูยับฟ้า1ดอกอยู่ที่3เหรียญเงิน ส่วนราคาขายของมันจะอยู่ที่6เหรียญ ทำให้ได้กำไรมากขึ้นเป็นเท่าตัว อีกทั้งหมู่บ้านไบรันแห่งนี้ยังนับว่ามีความต้องการในลูกธนูยับฟ้าที่สูงมาก ท่านคิดว่าอย่างไงบ้างล่ะ อยากจะเรียนวิธีการผลิตของมันหรือไม่ครับ ถ้าเป็นเมื่อวานเราคงพยักหน้าตอบตกลงในทันที แต่ว่าวันนี้สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้ว หลังจากที่สมิธเสนอไอเทมที่น่าสนใจมาให้ เราจึงตัดสินใจที่จะลองหาสูตรผลิตด้วยตัวของเราเองก่อน ขอดูลูกธนูนั่นหน่อยสิ ทันทีที่สมิธยื่นลูกธนูมา เรารีบคว้ามันไว้พร้อมกับใช้ทักษะตรวจสอบทันที ติ้ง ลูกธนูยัฟฟ้า ความหายาก ระดับทั่วไป พลังโจมตี 20 ถึง 26 หัวลูกศรถูกสร้างขึ้นด้วยการหลอมแร่ยักษ์ฟ้าเข้ากับเหล็กกล้าเข้าด้วยกัน ด้วยคุณลักษณะพิเศษของแร่ยัฟฟ้าทำให้ลูกธนูชนิดนี้มีคุณสมบัติในการเจาะทะลวงที่สูงมากจนมองข้ามพลังป้องกันบางส่วนของศัตรูไป น้ำหนัก 0.1 หน่วย ไม่พบคุณสมบัติพิเศษของไอเทม ช่างตีเหล็กในตำนานเช่นท่าน สามารถรับรู้ถึงวัสดุที่ใช้สร้างลูกธนูยัฟฟ้าได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งท่านยังรู้ไปถึงวิธีการผลิตและเจตนารมณ์ของผู้สร้างอีกด้วย ค่าความเข้าใจในไอเทม ลูกธนูยัฟฟ้าเพิ่มขึ้นถึง 89% ท่านสามารถใช้ลูกธนูยัฟฟ้าได้อย่างชำนาญมากขึ้น ชิ น่าเสียดายที่ตัวเราไม่สามารถเลื่อนระดับความเข้าใจให้ได้ถึง 100% ได้ด้วยการตรวจสอบเพียงลำพัง ในตอนนี้เราจึงยังไม่ได้สูตรผลิตของมันมาครอบครอง ลูกธนูชนิดนี้ สมิธมองมาที่เราที่กำลังยืนจ้องมองลูกธนูยัฟฟ้าที่อยู่ในมือ ท่านต้องการจะเรียนวิธีการผลิตลูกธนูยัฟฟ้าหรือไม่ขอรับ หากว่าเราใช้ทักษะแยกส่วนแล้วก็ค่าความเข้าใจอีก 11% ที่เหลือคงจะไม่ใช่เรื่องยากก็จริง แต่มันคุ้มกับ6เหรียญเงินที่ต้องเสียไปอย่างนั้นเหรอ ถ้าเราต้องการจะแยกส่วนมันก็มีแต่จะต้องจ่ายค่าลูกธนูให้กับสมิธเท่านั้น แต่6เหรียญเงินมันออกจะแพงเกินไปสักหน่อยสำหรับตัวเราในตอนนี้ เฮ้ย แย่หน่อยนะ ที่เราไม่สามารถเรียนรู้สูตรผลิตได้ด้วยตัวเองนะ เราตัดสินใจพยักหน้าให้กับสมิธเล็กน้อยพร้อมกับพูดขึ้นมา ได้ ฉันจะเรียนมัน สมิธนั้นตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก โอ้กระผมคิดเอาไว้อยู่แล้วเชียว ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มจากการเรียนรู้วิธีการถลุงเหล็กกันก่อนดีไหม สมิธเริ่มอธิบายตั้งแต่โครงสร้างของเตาหลอมที่ช่างตีเหล็กในซาทิสฟายนิยมใช้กัน เขาอธิบายทุกอย่างโดยละเอียดและใจเย็นไปทีละขั้นตอน หลักการและเทคนิคที่สำคัญค่อยๆถูกถ่ายทอดออกมาจนหมด นานๆครั้งจะมีคำศัพท์เฉพาะของช่างตีเหล็กรวมไปถึงสารเคมีที่เข้าใจได้ยากโผล่ออกมาบ้างแต่ว่านั่นก็ไม่ทำให้เราสับสนมากนัก เป็นเพราะโลกแห่งนี้เป็นเพียงแค่เกมเท่านั้นถ้าหากว่ามันยากเกินไปแล้วก็ผู้เล่นคงจะไม่สามารถซึมซับความสนุกเข้าไปได้มากเท่าที่ควร คลาสช่างตีเหล็กในซาทิสฟายจึงมีวิธีการที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนให้ปวดหัว แล้วก็อีกอย่าง ตัวเราเตรียมการล่วงหน้ามาเป็นอย่างดี ในระหว่างที่ถูกห้ามเข้าเกมนานถึง 12 ชั่วโมง ตัวเราได้ทำการศึกษาคลาสของช่างตีเหล็กมาอย่างละเอียด คำอธิบายจากสมิธก็ไม่ได้แตกต่างจากสิ่งที่เราได้อ่านมามากนัก ตัวเราจึงสามารถเข้าใจทุกอย่างได้ในเวลาอันสั้น เราเพิ่งจะเห็นผลของการเตรียมตัวและทบทวนเป็นครั้งแรกก็วันนี้นี่แหละ โชคดีที่เพื่อนของเราตอนมัธยมต้นเคยสอนเทคนิคเกี่ยวกับการเตรียมตัวและทบทวนเอาไว้ แต่ก็ รู้สึกสงสารหมอนั่นชะมัด ทั้งที่ตั้งใจเรียนมากขนาดนั้น แต่กลับมีชะตากรรมต้องสอบได้ที่สองตลอดกาล ชีวิตอันน่าสมเพชของหมอนั่นยังคงต่อเนื่องไปจนถึงมัธยมปลาย ชายผู้ไม่เคยสอบได้อันดับที่หนึ่งเลยสักครั้งในชีวิต เขาต้องพ่ายแพ้ให้กับกำแพงอันแข็งแกร่งของนักเรียนคนหนึ่งที่อ้างตัวว่าไม่เคยเรียนกวดวิชาเลยสักนิดอยู่ร่ำไป เมื่อผลสอบเทอมที่2ของภาคเรียนสุดท้ายในชีวิตมัธยมปลายถูกประกาศออกมา ไอ้บ้านั่นก็เดินขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าของโรงเรียนพร้อมกับตะโกนออกมาอย่างสุดเสียงว่า ทำไมพวกอัจฉริยะถึงต้องเกิดมาพร้อมกับกูด้วยวะ ตัวเราเองก็พอจะเข้าใจหัวอกของมันอยู่บ้าง เราอัจฉริยะคือพวกคนที่คนธรรมดาไม่มีวันจะเอื้อมได้ถึง ไม่ว่าจะใช้ความพยายามมากสักแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าเป็นในซาทิสฟายแล้วก็ เรามีคลาสเกรด legendary อยู่กับตัว การจะกลายเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นได้เมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น แล้วเราก็จะกอบโกยผลประโยชน์จากมันให้ได้มากที่สุด